ชาวราศีมีนนะเกิดเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ20 ถึง 26นะครับก็สัปดาห์นี้เลยนะครับมาเรื่องแรกฮะเรื่องของเงินนะครับโอ้สัปดาห์นี้ค่าใช้จ่าย มันมีค่าใช้จ่ายงอกเงยกว่าปกติขึ้นมานะครับ เขาว่าปกติเนาะปกติก็คือการกินอยู่ซื้อของทั่วไปของมาอย่างหมดคืออันนี้คือปกติ แต่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ มันจะมีรายจ่ายเพิ่มเข้ามารายจ่ายสังคมคือต้องไปไหนหรือต้องซื้ออะไรให้ใครฝากใคร รายจ่ายสังคมหรือมีการนัดหมายอะไรนะฮะอันที่2คือข้าวของเครื่องใช้นะครับส่วนตัวมันเสียมันพังมันหายมันแตกมันร้าวมันช็อต อะไรนะฮะคือมันจะมีปัญหาเหล่านี้ก็ระวังเรื่องที่2นะครับที่ต้องระวังนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพร่างกายนะครับ สัปดาห์นี้เหมือนกับร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะไม่ค่อย 100% ฉะนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะ เพราะว่ามันมีรายจ่ายฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงและเรื่องของร่างกายนะฮะบางทีมันป่วยไม่สบายไปหาคุณหมอนะฮะแล้วก็ พอดีแบบเงินตึงๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้กังวลนะครับ บางทีเป็นตัวเรา หรือสัตว์เลี้ยงเราก็ได้นะฮะ ยุคปัจจุบันสัตว์เลี้ยงนี่ ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะก็ save อะไรได้ก็ save นะฮะ โอเคนะครับต่อมาฮะเรื่องของงานครับข่าวดีเรื่องงานอ่ะยังดีหน่อย ดวงช่วงนี้ครับมีข่าวดีมีถ้าเรา เป็น มนุษย์รับจ้างก็จะมีคนจ้างงานเพิ่มมากขึ้น หรือมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินช่วงนี้ถ้ามีเรื่องติดขัดอะไรก็ตาม จะหมุนเงินทัน แก้ปัญหาการเงินได้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องการเงินสำเร็จ การจัดการปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเงินทอง นะครับถึงมีรายจ่ายเยอะแต่ว่ารายรับยังพอหมุนได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่า รายจ่ายนู่นนี่นั่นมันเยอะนะในช่วงสัปดาห์นี้นะ แต่ว่าข้อดีคือมันหมุนเงินได้มันไม่ได้แบบเหลือบ่ากว่าแรงหรือมันก็ไม่ได้แบบสูงมากเกินนะครับแต่ให้รู้ก่อนว่า ถ้าสัปดาห์นี้เงินเริ่มไหล และกังวลก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกในท้ายที่สุดเรื่องเงินทองเสมอนะครับสัปดาห์นี้ยังรอดปลอดภัยครับ สำคัญข้อหนึ่งนะฮะในช่วงนี้ ระวังดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะ มันจะเป็นช่วงที่แบบอารมณ์ขึ้นหรือว่าอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ไวนะฮะเดินเตะนู่นชนนี่ซุ่มซ่ามเป็นพิเศษหน่อยบางทีมีเหตุให้แบบ ทำอะไรให้แล้วเจ็บตัวนะครับนั้น save ร่างกายนิดนึงนะฮะ ข้อต่อมานะครับ ระยะนี้เพื่อนๆ ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ เรื่องของปัญหาฉับพลันนะครับ สัปดาห์นี้เรื่องงานมันจะมีปัญหาฉับพลันขึ้นมานะฮะ ทำงานอยู่ๆเอาเรื่องที่ไม่เคยเกิดก็เกิดหรือว่าเรื่องที่นานๆจะเกิดทีก็เกิดหรือว่า มีคนมาสร้างให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องงานไม่ว่าเราจะ ทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับสัปดาห์นี้มีงานแทรกด่วน มากกว่าปกติ หรือต้องรีบแก้ ด่วนกว่าปกติ อะไรที่มันด่วนเนี่ยมันจะสร้างอารมณ์ความเครียดให้กับคนได้เยอะนะฮะเพราะว่า บางทีมันทำไม่ทันนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งต้องระวัง ข้อดีนะฮะคือเรื่องของการ ติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆอันนี้ข้อดีอย่างที่บอกตอนแรกครับผมดูว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะ ช่วงนี้ดาววาจาของเรานะฮะคือดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่ง ลาภะโชคลาภนะฮะฉะนั้นปากเป็นโชคลาภ แสดงว่าจะติดต่องานจะคุยจะคิดงานจะแก้ปัญหา จะวานให้ใครช่วยนะครับเรียกว่าใช้ความคิด ใช้วาจานะฮะในการ คิดและทำหรือพูดนะฮะโน้มน้าวใจคนสำเร็จพูดให้คนอนุมัติบางอย่างให้ก็ได้ พูดแก้ปัญหาหรือแก้ตัวก็สำเร็จเหมือนกันนะฮะเรียกว่าช่วงนี้คิดแล้วไม่ออกคุยเองนะฮะเดี๋ยวทำเองนะฮะเดี๋ยววางแผนเองนะครับในบางเรื่องที่ได้นะฮะ เนี่ยเราก็ทำหรือว่าเราก็แก้ปัญหาส่วนตัวทุกๆอย่างของเราเองได้ไม่ต้องกลัวนะครับ จังหวะดาวนะครับในช่วงนี้มันมีดวงนะฮะอย่างที่บอกว่าป่วยไข้ไม่สบาย ระวังเรื่องหนึ่งคือโรคประจำตัวนะฮะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ช่วงนี้มันปะทุปุ๊ดขึ้นมานะครับหรืออยู่ๆก็ป่วยไม่สบายอยู่ๆมีดวงเจ็บตัวอุบัติเหตุอันนี้ผมห่วงเสมอกันนะครับไม่ใช่ว่า แค่ตัวเราบางทีเป็นลูกเรานะครับแฟนเรานะฮะหรือบุคคลในครอบครัวเรานะครับ ป่วยไข้ไม่สบายนะครับสัปดาห์นี้แล้วบางทีมันติดเชื้อได้ง่ายนะครับติดกันไปติดกันมาเนี่ยก็ป่วย กันทั้งบ้านได้ครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครป่วยต้อง save ร่างกายหรือถ้าใครที่ยังไม่ได้ป่วยยิ่งแบบ ต้องรีบดูแลนะฮะตัวเองด่วนนะครับ เรื่องการนอนการพักผ่อนความเครียดหรือว่า ไปอยู่ที่ชุมชนก็ save ไว้หน่อยก็ดีนะครับ ประการต่อมาครับระยะนี้ มันมีดวง จะเรียกว่างานด่วนพิเศษนะฮะแทรกเข้ามา อันนี้ก็รู้แล้ว ว่ามันจะมีแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นงานที่ปฏิเสธยากนะครับ เพราะบางคนบางอย่างไม่เอาดีกว่าแต่อันนี้รอบนี้ยากนะฮะจะปฏิเสธอะไรก็ตามจะปฏิเสธยาก ก็ ระวังเรื่องนี้หน่อยนะครับโอเคต่อมานะ ดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของ คนนะครับอันนี้เติมนิดนึงว่า ระวัง คน มากู้ยืมตังค์ระวังคนเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ถ้าเป็นงาน บริวารอาจจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดก็เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ หรือเจอใครรอบตัวคนสนิทสนิทอยู่ๆก็จะมาเล่าระบาย เรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องเงินทองเรื่องอะไรก็ตามให้เราฟังเพราะว่าช่วงนี้ เราจะเป็นโอ้โหเหมือนกับทุกอย่างมันเทมาที่เรานะฮะ แต่ผลลัพธ์ต่างๆในสิ่งที่เราทำเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วงวันจันทร์อังคารระวังหน่อยมันมีเรื่องขลุกขลักเล็กน้อยนะครับแต่พอวันพุธเป็นต้นไปโอเคมันบางอย่างที่มันขลุกขลักมันจะราบรื่นขึ้นนะระวัง2วันนี้ด้วยนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะ ขอให้โชคดีครับในช่วงสัปดาห์นี้ 20-26 ครับหลายเรื่องกันนะในช่วงสัปดาห์นี้ที่ต้องโฟกัสนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ